เส้นดำคมมากๆนะครับพี่ เลนก็โคตรใสเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ส่องโดยเจ้ากล้องยิงเร็วนะครับ ของ Fire Wolf นะครับผม นี่ Fire Wolf นะครับ หนึ่งจุดสอง หก คูณ ยี่สิบสี่ ไอ อาร์ นะครับ อันนี้ตัวจริงสวยงามมากนะครับผม ตัวจริงโคตรสวยเลยนะ เล็กสั้นใช้งานง่ายนะครับ ตัวนี้นะ เป็นกล้องยิงเร็ว Fire Wolf นะครับ นี่ นะ ตัวนี้นะครับ มีไฟในเส้นเลนสองสีนะครับ มีสีแดงสีเขียวนะครับ ระยะ fix หรือระยะใช้งานก็เริ่มตั้งแต่นะครับ ประมาณ ห้า เมตรนะ ห้า เมตรถึง เจ็ดสิบ เมตรโดยประมาณนะครับ พี่ๆ เป็นไงครับ สุดจัดเลยนะครับ ของค่ายหมาป่าไฟบินรุ่นใหม่นะครับผม อ่า เดี๋ยวน้องไปรีวิวเพิ่มเติมให้ดูนะครับ พี่ๆ ไปกันเลย Let's go สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้พบกับช่อง Spice Telescopic วี หนึ่ง นะครับผม วันนี้นะครับผมจะเอาเจ้ากล้องยิงเร็วนะพี่นะ ของค่าย Fire Wolf นะครับ หรือว่าหมาป่าไฟบินนะครับ มารีวิวให้พี่ๆดูนะครับผม นี่ เป็นอ่าเจ้าหมาป่าไฟบินเนี่ย ล็อตใหม่รุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เลยนะพี่นะ เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับ นะ กล้องยิงเร็วรุ่นนี้ก็เป็นนี่ครับผม Fire Wolf หนึ่งจุดสอง หก คูณ ยี่สิบสี่ ไอ อาร์ นะครับ นี่ สวยงามจริงนะพี่นะ เล็กสั้นใช้งานง่ายนะครับ นะกระทัดรัดนะครับ พี่ๆท่านไหนนะ ชอบกล้องยิงเร็วนะ ตัวนี้ตอบโจทย์นะครับผม มาเดี๋ยวผมอธิบายคุณสมบัติอ่าของแถมก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะไปคุณสมบัติกล้องให้ฟังนะครับพี่ๆ ของแถมนะครับก็จะมีอันนี้ครับผม ตัวนี้เป็นตัวไข set zero นะพี่นะ ปรับข้างบนนะ ไข set zero นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เป็นเดือยหมุนซูมนะพี่นะ เขาจะมีรูไว้ให้ใส่นะครับ มีผ้าเช็ดเลนนะครับ มีใบคู่มือนะครับผม ก็มีขาจับนะครับ เจ้ากล้องยิงเร็วตัวนี้จะเป็นกล้องคอท่อ สามสิบ มิลนะครับ ก็จะแถมเป็นขาจับกล้องคอท่อ สามสิบ มิลนะครับ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับ ราง สิบเอ็ด หรือว่าราง ยี่สิบ มิลก็แจ้งมาได้นะพี่นะ แล้วก็มีไฟฉายคาดหัวนะครับ ระดับน้ำตั้งกล้อง ของแถมครบเซตแบบนี้นะพี่นะ ครบเซตแบบนี้เป็นชุดพร้อมใช้งานนะครับ ไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเติมนะครับผม อ่า เจ้ากล้องยิงเร็วรุ่นนี้นะครับ เขาจะมาพร้อมฝากระดกหน้าหลังเลยนะครับพี่ๆ นี่โคตรแจ่มนะครับ มาเดี๋ยวผมรีวิวคุณสมบัติกล้องให้ฟังนะครับว่ามีอะไรบ้างใช้งานง่ายเหมือนที่คุยไว้ไหมนะครับอันดับแรกเลยนะครับกล้องรุ่นนี้นะเป็นปรับนอกล็อกได้ set zero ได้นะพี่นะนี่ดึงขึ้นนะครับปรับ เสร็จแล้วกดลงล็อกนะครับนะปรับขึ้นลงนะครับปรับซ้ายขวานะครับนี่ ดึงขึ้นนะครับกล้องใหม่อาจจะแข็งหน่อยนะพี่นะนี่ค่อยๆปรับนะพี่นะเวลาหมุนค่อยๆหมุนทีละสเกลนะพี่นะอย่าหมุนรูดนะ นะครับอาจจะมีผลต่อการใช้งานได้นะครับผม นะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้าเลนส์ยี่สิบสี่นะครับผม เป็นตัว ไอ อาร์ คือมีไฟนะพี่นะมีไฟเส้นเล็งนะ แดงเขียวนะครับ ไม่รู้จะมองเห็นไหมนะนี่เห็นไหมครับ สีเขียวๆนะเดี๋ยวผมลงเป็นภาพนิ่งไว้ให้ด้วยนะพี่นะนี่แดงเขียวนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องให้ดูมีปรับตาหลังด้วยนะพี่นะ ช่วยในเรื่องสายตานะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะสายตาสั้นสายตายาวนะครับมีปรับตาหลังช่วยนะพี่นะนี่ช่วยได้เยอะนะครับ จริงๆหมุนได้อีกนะพี่นะแต่อ่าผมหมุนให้ดูแค่นี้นะอาจจะหมุนแค่คร่าวๆให้ดูนะครับ ระยะส่องก็นี่ครับ หนึ่งจุดสอง นะครับนะระยะซูมนะ หนึ่งจุดสอง ถึง หก เท่านะครับ ระยะใช้งานถ้าเอาจริงๆนะพี่นะเอาจริงก็ประมาณสามเมตรนะเริ่มต้นที่สามเมตร สามเมตรถึงประมาณเจ็ดสิบเมตรโดยประมาณนะครับพี่ๆนะพี่ๆท่านไหนนะ ระยะยิงไม่เกินร้อยเมตรนะตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะพี่นะ โคตรสวยนะครับแค่นี้เองนะครับการใช้งานแค่นี้ เป็นไงครับพี่ใช้งานง่ายไหม นะใช้งานโคตรง่ายเลยนะพี่นะ สุดจริงนะครับ เดี๋ยวผมวัดความยาวให้ดูว่าเจ้ากล้องรุ่นนี้ยาวเท่าไหร่นะครับ กล้องยิงเร็วกล้องยิงเร็วตัวนี้นะครับ ความยาวประมาณสิบนิ้วนะพี่นะ เห็นไหมครับสิบนิ้วโดยประมาณนะครับผม นะพี่ๆท่านไหนนะครับชอบกล้องสั้นๆนะใช้งานไม่เกินร้อยเมตรนะไม่เกิน เจ็ดสิบแปดสิบ เมตรนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะพี่นะ อ่าฝากไว้ด้วยนะพี่นะกับเจ้ากล้องยิงเร็วนะครับ Fire Wolf หรือว่าหมาป่าไฟบินนะพี่นะ หนึ่งจุดสอง หกคูณยี่สิบสี่ ไอ อาร์ นะครับตัวนี้อ่ามีไฟในเส้นเล็งนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจนะครับก็ทักเพจนะครับเบอร์โทรหรือ ไอ ดี ไลน์ นะครับ นะชื่อเฟซนะน้องเปลี่ยนใหม่แล้วเป็นภาษาไทยนะพิมพ์ไปเลยนะครับสไปนะสไปเทเลสคอปิกนะครับผม สอเสือสลายปอปา รอเรือทอทหารกลันนะครับสไปแบบนี้นะแล้วก็สระเอทอทหารรอเรือรอริงอ่ารอลิง สระเอรอลิงสอเสือ คอควายออ่างปอปาแล้วก็ปอปาสระอิคอควายนะสไปเทเลสคอปิกนะครับผมนะอาจจะสะกดให้พี่ๆยาวหน่อย <laughs> อ่ายังไงฝากไว้ด้วยนะพี่นะโทรมาหรือทักมาสอบถามได้ตลอดครับผม สำหรับวันนี้นะครับช่อง สไปเทเลสคอปิกก็ลาไปก่อนนะครับพี่ๆขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากๆนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ